ครับผมสวัสดีครับ ผมเอนะครับ มือกีตาร์วง iscream แล้วก็เล่น backup ให้พี่เป้ไฮล็อกมา สาม ชุดนะครับ ตั้งแต่ล็อกอมพันสอง พี่เป้โฉบเดียว พี่เป้โปรแกรมนะครับ วันนี้ผมเอาคลิปตัวอย่างที่ผมรับสอนกีตาร์นะครับออนไลน์ คุณโอ๊คเป็นนักเรียน ที่หล่อมากครับ แล้วก็ใจดีมากๆ อยู่กับผมมานานพอสมควรครับ ของคุณโอ๊คจะชอบ ที่มาเรียนกับผมเนี่ยเพราะว่าคุณโอ๊คเขาชอบเวลาผมเล่นสเกลเร็วๆคุณโอ๊คชอบล็อกนะครับ ชอบคล้ายๆ Guitar Hero แล้วเขาชอบที่ผมมีความชัด โน้ตชัดโน้ตใหญ่ sound ใหญ่ เขาก็มาเรียนนะครับ ทีนี้เราก็เรียน ในเรื่องของ สเกลมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แนะนำเวลาผมสอนเนี่ยผมจะสอนให้ดีดแบบยังไงให้มันชัดปรับเสียงแบบยังไงให้มัน ที่ผมเป็นนะครับ ถ่ายทอดให้หมดทุกอย่างที่ผมรู้ที่ผมเป็นเลยให้ sound มันใหญ่กว่า กว่าปกติ เรื่องสำเนียงเรื่องอะไรก็จะสอนหมดครับ เน้นในเรื่องของเล่นออกมาแล้วให้ได้โน้ตที่ดีนะครับ แต่มันยังต้องใช้เวลานะครับ เรื่องของความเร็วเนี่ยบางทีคุณโอ๊คทำงานด้วยนะครับทำงานเป็นหลักไม่ค่อยมีเวลาฝึกหรอกครับ วันนี้ผมลองให้คุณโอ๊ค เรียนแบบใหม่ให้เขาสนุกด้วย โดยการ ให้คิดโซโล่เหมือนอัดกีตาร์ในห้องอัด หรือให้คิดโซโล่ของเพลงตัวเอง ผมจะนำสเกลทุกอย่างที่ เคยบอกคุณโอ๊คไว้ แล้วลองให้คุณโอ๊คเล่นกับ backing track ซึ่งคุณโอ๊คจะไม่รู้เลยว่า backing track อันนั้นจังหวะเป็นอย่างไร ผมแค่บอกไว้ว่าเป็น E minor แล้ววันนี้ก็เรียนสดเลยครับ ผมส่ง backing track ให้คุณโอ๊คก่อนเรียนปั้ง แล้วก็ให้คุณโอ๊ค improvise เลย ก็จะมีคลิปแรกเนี่ยจะเป็นคลิปที่คุณโอ๊คเขาก็จะพยายามหาโน้ตให้เข้าไปกับ ไปกับ backing track ที่ผมให้ นั่นคือตัวตนของคุณโอ๊คเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาครับเขาก็กำลังไล่สเกลไป ผมก็จะคอยดู เป็นเทรนเนอร์ที่ดีคอยดูอย่างเดียวครับ ดูว่าเขาชอบอะไร อะไรที่เขา ชอบเอาไว้อะไรที่เขา ยังไม่ค่อยดีแล้วก็ช่วย ทีนี้ ตอนที่คุณโอ๊คเขาเล่นเขาก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจ ว่า groove หรืออะไรเท่าไหร่เขาพยายามจะหาตัวโน้ตก่อน พอเสร็จปุ๊บผมก็ส่งคลิปนี้ให้คุณโอ๊คฟัง คุณโอ๊คครับได้ยินเหมือนผมไหมครับ กลุ่มตัวโน้ตมันเยอะเกินไป การอัดเพลงที่จะให้ดีแล้วดังเนี่ยไม่จำเป็นต้อง โน้ตปั่นเร็วทั้งกระบี่ไม่จำเป็นเลยครับ โน้ตที่ช้าที่สุดในโลกอาจจะเป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลกก็ได้ครับ ต้องมีเมโลดี้ด้วยอยากโชว์โชว์ได้ แต่ว่าต้องมีเมโลดี้ด้วย ความสั้นยาวของโน้ต และ groove ของโน้ต สมมติว่าจัดโน้ตมาเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง มันไม่ควรจะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ตลอดไป จากเขบ็ตสองชั้นอาจจะกระโดดมาเป็นตัวกลมเลยก็ได้ แต่ผมจะพยายามไม่พูดเรื่องตัวโน้ตในการสอนเลยนะครับ ผมเรียนดุริยางค์มาสามปีแล้วสอบ มาอย่างหนักนะครับ แต่ว่าผมก็ลืมไปหมดแล้วครับ ทิ้งไปหมดแล้ว จริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ผมจะสอนแบบอื่นใช้เป็นคำพูดแทนนะครับ กลุ่มตัวโน้ตมันเยอะเกินไป ประชากรมันแน่นเกินไป ห้องนี้มีอยู่แปดคน ห้องต่อไปลดเหลือแค่สามคนได้ไหมครับ ได้ ดันสายโน้ตเดียวกินเวลาไปเท่ากับคนแปดคนได้ไหมครับ ได้ครับ ทีนี้พอคลิปที่สองก็จะเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนมีคำแนะนำจากผมเข้าไป ปรับลูกปรับอะไรกัน คุณโอ๊คขึ้นมาได้สวยงามเลยคราวนี้ ขึ้นโน้ตมาอ้าวโชว์มาเลยแต่ว่าโชว์ในบล็อกที่แปลกมากผมฟังแล้วผมก็ชอบ เดี๋ยวลองฟังนะครับ คุณโอ๊คเขาคิดเองเลย ผมแค่ไปจัดแต่ง groove พอชุดที่สองปุ๊บ ผมอยากได้เมโลดี้ก็นำเสนอวิธีคิดนำเสนอวิธีการเลือกโน้ต คุณโอ๊คก็เลือกอะไรอย่างดีครับ สั้นๆแต่ได้ใจความ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ จะมีสองคลิปต่อกัน คลิปแรกกับคลิปที่สองที่ปรับปรุงแล้วนะครับ หากท่านมีคนที่ท่านรัก แล้วเขาอยากเรียนกีตาร์โปรดแนะนำให้มาหาผมเถอะครับ ผมเชียร์และพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ผมไม่ได้สอนตามแบบฝึกหัด ผมสอนคนเยอะๆไม่ได้หรอกครับ สอนตามแบบฝึกหัดนั้นมีคนล้านคนหมื่นคนมาเรียนพันคนมาเรียนก็สอนได้ เพราะว่าสอนตั้งแต่หน้าหนึ่งไปจนถึงหน้าสิบคุณจะเป็นใครไม่สน ผมสอนหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบจบ แบบฝึกหัดจบ แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ ผมดูนิสัย ผมดูเอกลักษณ์ของคุณที่คุณมาก่อน แต่ละคนมีนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนชอบกินเผ็ด ยกตัวอย่างนะครับ บางคนเกรี้ยวกราด บางคนอ่อนโยนขี้อาย สิ่งเหล่านี้มันก็ออกมากับการเล่นกีตาร์ครับ ผมจะสอนแต่ละคนไม่เหมือนกันตามอุปนิสัยและสำเนียงการเล่นของแต่ละคนครับ โปรดไว้ใจเถอะครับ ก่อนที่ผมจะเลิกสอนไปก่อนเพราะว่าสอนแบบนี้มันเหนื่อยจริงๆครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ลองชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ ครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกคือคุณโอ๊คกำลังลองผิดลองถูก เพื่อพยายามเอาสเกลหรือทุกอย่างที่เล่นได้ หาเข้าไปใน backing track ยัดประชากรเข้าไป ยัดประชากรเข้าไปเพื่อให้ลง backing track นะครับ เวลาเราฟังออกมามันอาจจะตัวโน้ตเยอะเกินไปแล้วจำเมโลดี้ไม่ได้ ไม่มีเมโลดี้ไม่มีไม่มีท่อน peak ไม่มีท่อนไคลแม็กซ์ไม่มีท่อนผ่อนให้คนฟัง เดี๋ยวลองฟังนะครับ นี่เป็นคลิปที่หนึ่งก่อนได้รับคำแนะนำจากผมนะครับ เป็นคลิปที่เป็นคุณโอ๊คร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับ ครับ ต่อไปเป็นคลิปที่สอง คลิปนี้ ตัดใจความให้เหลือสั้นๆ แล้วได้ใจความ โดยผมเป็นคนช่วยเข้าไปแนะนำคุณโอ๊ค ท่อน intro คุณโอ๊คคิดออกมาได้เองแล้วสวยเลยคราวนี้ แล้วพอท่อนที่สองผมอยากได้เมโลดี้ ผมอยากได้การดันสายที่ช้าลง เพื่อให้เกิดการผ่อนคลาย คุณโอ๊คก็ทำได้ดีครับ ลองฟังคลิปที่สองนะครับ คลิปนี้เขาเรียกว่าเพลง คลิปแรกคือการอ่านหนังสือ ขอบคุณครับ อืม อืม ดีครับ สวัสดีครับ คลิปที่สามเป็นคลิปที่หลังจากที่เรียน Improvise สำเร็จแล้ว คิดลูกโซโล่พอได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราสองคนพอใจแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำต่อกันคราวหน้า ผมก็ทบทวนสเกล การเล่นให้มันชัด ด้วยน้ำหนักมือขวาที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรานะครับ ก็ลองชมนะครับ ก็จะมีเสียง ผมก็จะคอยดีดและเป็นเทรนเนอร์ให้ด้วย ให้ได้ยินเสียงในหูจากเสียงของผมนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาละครับ นักเรียนผมจะกลัวเวลาอัดกล้อง อ้าว ค่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ช้าๆ นั่นแหละครับ เอาแค่นี้แหละ เออ เยี่ยม เยี่ยม เออ ผ่านแล้วครับ แค่นี้แหละครับ